สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้จะมารีวิวสอนวิธีการติดฟิล์มกระจกนิรภัย ซึ่งวันนี้เรานำกระจกนิรภัย ถนอมสายตาของยี่ห้อโฟกัสนะครับมารีวิวให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวต้องขอแกะที่กล่องก่อนว่ามีอะไรด้านในบ้างนะครับด้านในก็จะมีที่มาให้ก็คือฟิล์มกระจกนิรภัยนะครับแล้วก็มีผ้านุ่มๆมีสติกเกอร์ที่สำหรับเก็บฝุ่นนะครับแล้วก็จะมีคู่มือวิธีการติดแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งจะเป็น ฟิล์มธรรมดานะครับเพื่อสำหรับติดด้านหลังซึ่งบางตัวอย่าง iPhone เนี่ยสามารถติดด้านหลังได้โฟกัสเขาก็แถมมาให้นะครับส่วนรุ่นอื่นที่ติดด้านหลังไม่ได้ก็จะไม่มีแถมนะครับทีนี้เรามาเริ่มกันเลยวิธีการติดนะครับเริ่มจากการทำความสะอาดที่ตัวโทรศัพท์ของเราก่อนนะครับวันนี้ทดสอบเป็น iPhone 5 นะครับ iPhone 5 ก่อนอื่นเราก็ทำความสะอาดที่หน้าจอของเราด้วยสติกเกอร์ที่เขาให้มาในกล่องนะครับเช็ดทำความสะอาดออกไปด้วยผ้าที่เขามีมาให้ในกล่องเช่นเดียวกันนะครับทำความสะอาดจนกว่าไม่มีฝุ่นนะครับ เมื่อมั่นใจแล้วว่าไม่มีฝุ่น เราก็จะมาเริ่มติดฟิล์มกระจกกันเลยนะครับ นิดนึง ไม่ยากนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยติดนะครับตรงนี้ติดง่ายมากๆนะครับเราต้องพยายามปิดหน้าจอไปแล้วก็เช็คนิดนึงว่าฝุ่นหน้าจอมีไหม แล้วก็มาถอดที่ตัว เนี่ยฟิล์มกระจกจะเป็นอย่างนี้นะครับทีนี้มันจะ มีตัวติดมาให้นะครับเป็นด้านที่เราต้องลอกออกเพื่อตามติดลงไปที่ตัวเครื่องนะครับลอกออกไปเลยนะครับแล้วก็นำด้านที่ลอกออกนะครับ เทปที่เราลอกออกนะครับคว่ำลงไปอย่างนี้นะครับ คว่ำลงไปแล้วก็เล็งให้มั่นใจว่า ทั้ง4มุมนะครับตรงนี้ตรงกันหรือเปล่าแล้วก็ ตรง ช่องลำโพงตรงไหม ค่อยๆกะลงไปนะครับตรงนี้เราจับไว้ก่อนเห็นไหมครับเวลาเราปล่อยแล้วเนี่ยกระจกมันจะดูดลงไปเองโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยใช่ไหมครับทีนี้หลังจากนั้นมาเนี่ยเราก็ใช้ผ้าที่เขาให้มาเนี่ย ลูดลงไปอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะ ให้มันสนิทลงไปแล้วก็ไล่ฟองอากาศออกนะครับเห็นไหมครับว่าสวยงามมากๆเลยนะครับเห็นไหมครับ นี่ไม่มีรอยอะไรแล้วแล้วก็ด้านหลังถ้าใครชอบก็ติดถ้าได้ไม่ชอบก็ไม่ต้องติดก็ได้นะครับที่เขาแถมให้มานะนี่เป็นวิธีการ ติดฟิล์มกระจกนิรภัยแบบง่ายๆนะครับสำหรับที่ร้านเราตอนนี้ก็มีจำหน่ายฟิล์มกระจกนิรภัยของโฟกัสทุกยี่ห้อนะครับจะเป็น Samsung iPhone Zenfone แล้วก็ vivo Oppo ต่างๆนานาเรามีหมดเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจก็ลอง ติดต่อสอบถามได้ที่ร้านเลยนะครับแล้วก็วันนี้เราก็เลยนำมาให้ดูว่ามีรุ่นไหนบ้างเป็นฟิล์มกระจกนิรภัยถนอมสายตานะครับบูริคัสนั่นเองแล้วก็เป็นฟิล์มกระจกนิรภัยสำหรับ iPhone แล้วก็รุ่นอื่นๆที่เต็มจอนะครับเป็น iPhone เต็มจอนะครับเป็น iPhone เต็มจอ6 Plus เต็มจอแล้วก็เป็น iPhone รุ่นธรรมดาแล้วก็เป็น Samsung รุ่นธรรมดารุ่นอื่นๆแล้วก็มีนะครับเดี๋ยวผมจะให้รายละเอียดไว้ที่ใต้โพสต์นี้ก็แล้วกันนะครับหากว่าใครที่สนใจติดฟิล์มกระจกกันรอยของโฟกัสนะครับตัวนี้โฟกัสน่าสนใจมากๆเลยแล้วก็ราคาไม่ได้สูงมากนะครับสำหรับตรงนี้นะครับสวัสดีนะครับวันนี้ครับ